ก็าจหมนอด้อมเรียกฝาโาชนมารัาแม้แต่กอทมันเขาก็ยังจีดจั่นรัน้องทีไม่ว่าจะทำโทราเขาจัดงานอยากดีนานกันจะร้อยปแล้วนาแล้วมันเป็นนานมันยากด่างที่เรียกาทอ